Acne UV Sunscreen High Protection เป็นกันแดดที่ตอบโจทย์สำหรับคนเป็นสิวอีกอันหนึ่งของทางแบรนด์ ก็คือคนที่มีconcern ว่าเฮ้ยใช้กันแดดที่เป็นสิวคนเป็นสิวแล้วใช้กันแดดแล้วมันจะเกิดการอุดตันไหมหรือเกิดปัญหาเรื่องของการมีแนวโน้มให้การเป็นสิวได้ง่ายไหมอันนี้ครับทางแบรนด์ก็มีการคิดว่าเฮ้ยทำ product อะไรดีที่มันตอบโจทย์ว่าคนเป็นสิวก็ยังสามารถต้องใช้กันแดดได้อยู่ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันของรูขุมขนหรือว่าเป็นสิวได้ง่ายนั่นเอง ก็เลยเป็นตัวนี้มาว่าเป็นกันแดดที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิว แต่คนที่ไม่เป็นสิวก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกคนเป็นสิวผิวอ่อนแอผิวบอบบางแพ้ง่ายยังใช้ได้เลย อันนี้คนธรรมดาผิวธรรมดาก็สามารถใช้ได้ แต่เป็นกันแดดที่อุดมไว้ด้วยสารที่ช่วยเรื่องการบำรุงผิวได้ด้วยครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้เรามีกันแดดที่เป็น cushion ที่เรื่องของการแบบคนที่ต้องการแบบแต่งหน้าไปด้วย แล้วก็ต้องการการบำรุงไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งที่บอกครับ ช่วยเรื่องการปกป้องผิวจากรังสี UV ได้ และ ด้วยกลไกของสารกันแดดก็คือตัว UV filter ของเราครับ มันทำงานควบคู่กันก็คือกลุ่มที่สะท้อนแล้วก็ดูดซับรังสีไว้ อันนี้ก็จะช่วยเรื่องของการแบบให้ผิวเราแบบ protect ได้อย่างเต็มที่ และยังไม่พอครับ เรามีสารกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวไปในตัวด้วย สังเกตด้วยของทางแบรนด์เราอะครับ ก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้แบบทุก product ของเราอะครับ ใช้แล้วมันเห็นผลในเรื่องนั้นแล้ว ยังต้องแบบช่วยเรื่องการเติมเต็มเรื่องของการบำรุงผิวไปในขั้นตอนเดียวเลย ก็คือมีสารสกัดคือกลุ่มแพลงก์ตอน ซึ่งเป็นสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการ protect ผิวให้ผิวเราแข็งแรง เวลาเราเผชิญมลภาวะอย่างเงี้ยครับผิวเราก็จะไม่อ่อนแอ แล้วก็ไม่เป็นสิวซ้ำซากเหมือนกันครับ บวกกับตัวสารสกัดจากใบบัวบก แล้วก็ตัว กระบองเพชร ซึ่ง 2 ตัวนี้ครับ อย่างที่บอก Centella Extract ก็คือเป็นสารสกัดกลุ่มพวก soothing โรคความชุ่มชื้นอยู่แล้ว แต่อย่างที่บอกใบไอตัวกระบองเพชรนะครับ มันเป็นพืชที่อยู่ในทะเลทรายทำไมมันอยู่ในทะเลทรายได้ เพราะว่าตัวมันนะครับ มันดึงความชุ่มชื้นในอากาศเข้ามาได้ดี แล้วก็เป็นพืชที่อิ่มน้ำดังนั้นนะครับ เราก็มีการเลือกใช้สารสกัดตัวกระบองเพชรนะครับ ให้มันรู้สึกว่าเหมือนเติมเต็มความชุ่มชื้น เหมือนเรายืนกลางทะเลทราย เหมือนเรายืนกลางแดดอย่างเงี้ยครับทำไมตัวให้มันอยู่ได้แบบความชุ่มชื้นตัวนี้ได้ครับ อันนี้ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลผิว เรื่องของการปกป้อง พร้อมการบำรุงของทางแบรนด์มาดามกิ๊กกี้ของเราไปเอง 2 ตัวนี้ครับ